อ่ะโอเคเรามาคุยกันนะครับกลุ่ม
ครับ
ICT ได้ข่าวว่าคุณแบบมีมุมมองบวกขึ้นใช่ไหมในปีหน้าสำหรับกลุ่มนี้
ใช่ ใช่ครับ คืออันนี้เป็น paper ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Year Ahead Report
อืม
2023 นะครับ คือทุก sector ต้องทำกันหมด เดี๋ยวทยอยทำกันออกมานะครับ
ถูก
ก็ของผมอาจจะแบบเจิมเป็นคนแรกเป็น sector แรกที่ทำออกมานะครับ
มาอย่างไว
ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นคำว่า Year Ahead เนาะโฟกัสมันก็เลยต้อง shift ไปปีหน้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มีมุมมองเป็นบวกขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือมีการปรับเขาเรียกว่าปรับวิวของ sector เนี่ยจากเป็นกลางเป็น positive หรือเป็นบวกนะครับผมว่าถ้าเป็นโบรกอื่นเขาอาจจะใช้คำว่า overweight แต่โบรกเราใช้คำว่า
อืม
positive ซึ่งจริงๆก็คือเหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ที่อัปเกรด sector view เป็น positive อะมี 2 เหตุผลหลักด้วยกัน นะครับเหตุผลแรกคือเรื่องตัวผลประกอบการปี 2023 เนี่ยน่าจะ turn around ได้ คือกำไรของปีนี้เนี่ยเรามองไว้ของ sector นี้นะครับ Advance dtac True ปีนี้กำไรน่าจะติดลบ 35% ปีหน้าเรามองพลิกเป็นบวกเลย 40%
โชว์
ก็เรื่องแรกก็เป็นของ profit turnaround เรื่องที่ 2 คือเรื่องควบรวม True กับ dtac เนี่ยเราคิดว่าราบรื่นดีนะครับคงไม่มีการสั่งคุ้มครองชั่วคราว คืออันนี้น่าจะเป็น paper อันแรกของเราเลยที่เราฟันธงค่อนข้างชัดว่าคุ้มครองชั่วคราวไม่น่าจะเกิดนะครับก็เป็น 2 ปัจจัยที่ทำให้มอง Sector View เนี่ยโดยเฉพาะสำหรับปี 2023 เป็นบวกมากขึ้น นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือ Top Pick ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ Advance ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเราก็มองกำไรปีหน้าโตประมาณ 12% นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องกสทช.อนุมัติไม่อนุมัตินะครับคือมันไม่ได้มีความไม่แน่นอนทางกฎหมายหรือทางการควบรวมเหมือนกับ
อืม
True dtac เล่นตัวนี้น่าจะสบายใจกว่า แล้วก็อาจจะย้ำนิดนึงว่าถ้าปีหน้าเงินเฟ้อมันลดตัวลงเนี่ยก็คือ Advance น่าจะได้ประโยชน์สูงสุด เพราะเขามีrevenue contribution หรือรายได้จากกลุ่มลูกค้าเติมเงินเยอะกว่า ซึ่งกลุ่มนี้เศรษฐกิจแย่เขาก็เติมเงินน้อยลง เศรษฐกิจดีกำลังซื้อดีขึ้น การเติมเงินก็ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ภาพมันจะกลับกันกับปีนี้ ปีนี้ผมคิดว่าจบปีเนี่ย Advance น่าจะเสีย market share เล็กน้อย ปีหน้าน่าจะได้
อืม
market share เล็กน้อย เพราะว่าเงินเฟ้อชะลอตัวลง นะครับ อาจจะเสริมอีกนิดนึงคือ
อืม
ตัวกำไรที่บอก turn around ได้เยอะๆเนี่ยมันมาจากรายได้ที่เรามองว่าจะเติบโตสักประมาณ 3.7% นะครับ
3.7 เองเหรอ
โทษทีครับประมาณ
3.7 แต่กำไรทำไมระเบิดเถิดเทิงกำไรเออ
โอเคคือถ้าเริ่มจากรายได้โตแค่ 3.7% แต่กำไรเนี่ยโตได้ประมาณ 40% เพราะว่า sector telecom มันเป็น sector ที่มีค่าใช้จ่ายที่ fix หรือ fixed cost เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว SG&A ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยโดยเฉพาะดอกเบี้ยที่
อ๋อ
Advance กับ dtac เนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนตามรายได้มากเพราะฉะนั้นถ้าน้าแดงสังเกตเทรนด์ในอดีตนะครับ
เออ
คือรายได้ไปในทิศทางไหนเนี่ยกำไรก็จะไปในทางเดียวกันแต่จะแบบแกว่งกว่าเยอะมาก
จริง
ยกตัวอย่างเช่น ปี 19 เนี่ยรายได้โตแค่ 1.8% แต่กำไรโต
เออ
34.5% เงี้ย
เออว่ะ
ใช่หรือปีถัดมาพอรายได้ลงปี 20 รายได้ลง 2.8 กำไรลง 24% อะไรเงี้ยก็จะเห็นว่ามันแกว่งมากในแง่ของกำไร เพราะว่าในทางการเงินเขาเรียกว่า
<chuckles> จริง
operating leverage แล้วก็ financial leverage มันเยอะ
เต็มข้อเลย
ใช่ fixed cost มันเยอะนั่นเองถ้าพูดสั้นๆ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพปี 23 เนี่ยผมมองว่ามันจะคล้ายๆภาพปี 19 ที่แบบว่ารายได้โตไม่ได้เยอะมากอะโตประมาณ
ครับ
3.7% แต่กำไรโตแบบ
อืม
30 กว่า ภาพก็น่าจะเป็นประมาณนั้น
อืม
ทีนี้ถามว่ารายได้เนี่ยคือถ้าดูใน figure 2เนี่ยปีนี้เราทำติดลบนิดหน่อยเนาะ ลบ 0.3% ปีหน้ากลายเป็นบวกทำไมมันดูดีขึ้น นะครับ
เออ
ปัจจัยแรกเลยคือ <laughs> มันแย่มานาน <laughs> แย่มา 3 ปีแล้ว ฐานมันก็ต่ำด้วย อันนี้ต้องยอมรับว่ามันมี
โอเค
low base effect ด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดช่วงที่ผ่านมามันก็เป็นตัวกดดันเศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้การแข่งขันรุนแรงด้วยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ แต่นอกเหนือจากประเด็นเรื่องฐานที่มันต่ำเนี่ย ก็จะมีปัจจัยบวก 3 อันเข้ามาช่วย
คือ
อันแรกก็คือ GDP growth
อืม
ซึ่ง GDP growth เนี่ยผมเชื่อว่าเกือบทุกค่ายทำปีหน้าสูงกว่าปีนี้กันหมด
ใช่
นะครับ เกือบทุกค่ายก็คือเกิน 3% 3% กว่า อันนั้นคือเป็นประเด็นแรก 2 คือเงินเฟ้อที่ลดลง เมื่อกี้แตะไปนิดนึงแล้ว แต่ถ้าพูดในรายละเอียดเนี่ย เงินเฟ้อปีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของ Maybank เองอ่ะจูเย่ครับก็เขามองปีนี้เงินเฟ้อ 6.3% ปีหน้ามันจะเหลือแค่ 3% นะครับ ซึ่ง ถ้าเงินเฟ้อลดลงได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยก็จะดีกับกลุ่มลูกค้า Prepaid ไอตัวรายได้จากธุรกิจเติมเงินมือถือมันควรจะมั่นคงกว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเจาะลึกลงไปอีกเนี่ย ถ้าไปดู guidance แบงก์ชาติอ่ะเขาพูดไว้เลยนะ ที่อัปเดตเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดเขาก็บอกว่า เงินเฟ้อเนี่ยน่าจะลงไปเหลือประมาณ 1-3% ภายในไตรมาส 3 ปีหน้า
ครับ
ซึ่งถ้าทำได้จริงก็จะเป็นบวกกับ telecom ค่อนข้างชัด นะครับ อันนั้นก็คือเป็นเรื่องสาเหตุที่ 2 คือเรื่องเงินเฟ้อ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องนักท่องเที่ยว นะครับ
อา
ก็พี่หนิง Tourism Analyst ของเราทำนักท่องเที่ยวปีนี้
เนี่ย
9 ล้าน
ใช่
ปีหน้าโตเป็น 22 ล้าน
อืม
ก็คือโต 140 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยเรื่องรายได้ที่เกี่ยวกับรายได้ค่าโรมมิ่งโทรข้ามประเทศนะครับ หรือมีการเปิดซิมที่เป็นซิมนักท่องเที่ยว นะครับ ก็จะมาช่วยหนุน growth ได้บ้างพอสมควร
อือฮึ
นะครับ ก็ผมยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเรามองว่าปีหน้ารายได้ธุรกิจมือถือของ sector เนี่ยมันโตได้ประมาณ 3.6% สักประมาณ 1% น่ะมันมาจากนักท่องเที่ยวอีกเหลือประมาณที่เหลืออีกประมาณ 2.6% มันก็จะมาจากในประเทศที่สถานการณ์เศรษฐกิจมันดีขึ้น นะครับก็มองเป็นภาพประมาณนั้นก็ 22 ล้านคนที่จะเข้ามาในปีหน้ายังไม่ได้รวมจีนนะครับก็คือยังเป็นภาพที่จีนล็อกดาวน์อยู่เพราะถ้าเราจำกันได้ก่อนโควิดนักท่องเที่ยวมันเกือบ
อือฮึ
40 ล้านเนาะปีหน้าพี่หนิงเขาก็ทำแค่
อืม
22 ล้านเพราะยังไม่ได้รวมจีนเข้ามา เพราะฉะนั้นก็จะเป็น
อืม
3 ปัจจัยที่หนุนรายได้นะครับ GDP ที่ยังโตแข็งแกร่ง เงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นจะมาหนุนรายได้ ครับ
อืม น็อตคราวนี้ GDP เนี่ยเรา observe หรือดูได้จากทางแบงก์ชาติกนง.เขาจะมาพูดเรื่อยๆใช่ไหมนักท่องเที่ยวเราก็ดูจากพวก
ใช่ครับ
การท่าต่างๆก็จะเห็นตัวเลขเรื่อยๆเงินเฟ้อเราก็พอเห็นภาพเรื่อยๆคราวนี้ในมุมของตัวบริษัทอ่ะ
ใช่ครับ
ผมเข้าใจว่านักลงทุนเขาจะแบบสุดท้ายเนี่ย ไอ้ blend เข้ามาแล้วเราจะเห็นรายได้มันจะขึ้นจะลงเนี่ย Net Add อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นหลักแล้วคนชอบโฟกัสที่ ARPU
ใช่
รายได้ต่อเบอร์ต่อเดือนโมเมนตัมของ
ใช่ครับ
ARPU อ่ะเข้าใจว่าไตรมาส 3นี่ยังเหี่ยวอยู่นะ มันจะเริ่ม
ใช่
pick up กันเมื่อไหร่ เออ
คือผมว่า ARPU เนี่ยน่าจะเป็น story ที่ pick up ได้ในช่วงไตรมาส 2 เป็นต้นไปต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคำว่าให้เวลาคือให้เวลาเงินเฟ้อมันชะลอตัวลงก่อนคือมันต้อง lead ด้วยเศรษฐกิจอะปกติแล้วใน
ครับ
sector telecom เนี่ยเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่ กำลังซื้อเริ่มมาเห็นการเติมเงินมากขึ้น ทาง Operator ถึงจะกล้าขึ้นราคาหรือเอาโปรที่ถูกเกินไปออก
อะฮะ
ถ้าเศรษฐกิจมันยังแย่อยู่เขาจะยังไม่กล้า ทำอะไรบางอย่างเพื่อเพิ่ม ARPU
อืม อืม
คือถ้าเศรษฐกิจยังแย่เงินเฟ้อยังสูงเนี่ยโปรถูกๆมันก็ยังอยู่ซึ่งโปรที่เป็นตัวกด
ใช่
ARPU หนักๆอ่ะมันคือโปรที่ใช้เน็ตได้ไม่อั้น แต่ว่าราคามันแค่ประมาณ 120-150 บาท นะครับผมยกตัวอย่างเช่นโปรที่
ครับ
เป็นตัวถ่วง ARPU มานานคือความเร็วอินเทอร์เน็ตจำกัดแค่ 4 เมกะบิต per second
อือฮึ
เติมเงินใช้ได้ 30 วันแต่ใช้เน็ตได้ไม่อั้น นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคือทาง Advance เขาก็เริ่มออกมาพูดแล้วว่ามัน destroy value หรือมันเป็นตัวถ่วง ARPU มากจนเกินไปคือจ่ายต่อเดือนน้อยๆประมาณ 120-150 แต่คุณใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่าคนปกติเยอะ เพราะว่าโปรมันให้เน็ตไม่อั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมการขายโปรพวกนี้มันอาจจะค่อยๆเบาลง
อือฮึ ครับ
นะครับ Channel ที่ขายก็อาจจะค่อยๆมีน้อยลงจากแต่ก่อนอาจจะเลิกหาหน้าช็อปได้เดี๋ยวนี้ก็คือหน้าช็อปอาจจะไม่มีแล้วต้องเป็นพวกโปรใต้ดินหรืออะไรที่ เข้าซื้อได้ยากขึ้น นะครับแล้วก็ถ้าในอนาคตเศรษฐกิจมันดีขึ้นจริงเนี่ยโปรที่เป็นระดับล่างๆเนี่ยอาจจะมีการปรับราคาขึ้นมาบ้าง นะครับจาก150เป็น200อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่เราเคยเห็นมาแล้วนะช่วงประมาณไตรมาส3ไตรมาส4ของปี20ที่ Operator พยายามจะทำให้การแข่งขันมันเบาลง แต่ด้วยความที่ช่วงปี 2021 โควิดมันก็มาหายๆเดี๋ยวล็อกดาวน์เดี๋ยวไม่ล็อกดาวน์มันก็เลย แข่งขันเบาลงได้แค่แป๊บเดียวก็ต้องกลับมาแข่งขันรุนแรงใหม่
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเศรษฐกิจ มันฟื้นไม่ชัดพอ มันก็เลยเทรนด์การแข่งขันเบาลงหรือเทรนด์
อือฮึ
ARPU ที่เพิ่มขึ้นมันไม่ sustainable อ่ะมันไม่ต่อเนื่องได้ยาวมาก
ใช่
แต่ถ้ารอบนี้เนี่ยเรามองว่าเงินเฟ้อมันควรจะค่อยๆไหลลง แล้วมันเศรษฐกิจยังโตได้โอเคมันก็ควรจะ ARPU ขึ้นได้ทีเนี้ย พอพูดเรื่องเงินเฟ้อเนี่ย เราเห็นชัดแล้วมัน peak ไปแล้วอะ ที่ 7.9% ตอนเดือนสิงหา
ครับ
หลังจากสิงหาเป็นต้นมาเงินเฟ้อมันต่ำกว่า 7.9% มา 2-3 เดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันยังเป็นเทรนด์ค่อยๆลงต่อได้ผมว่าอันนี้ก็คือเป็นบวกกับ telecom sector ครับ
โอเคงั้นถ้าเกิดว่าเราจะจัด timing ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้าเราเนี่ย timing ที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อเพราะว่าเรามองบวกแล้วปีหน้า telecom เราใช้ timing ไหนดีดู ARPU เป็น turning point เป็น timing ได้ไหมหรือว่าดู GDP เฟ้ออืม
คือถ้าพู ดเป็นไตรมาสตอนนี้ผมมองเบื้องต้นว่าเป็นปลายไตรมาส2น่าจะเป็น timing ที่สวยในการบุก sector นี้หนักๆนะครับเพราะว่าผมว่าจากวันนี้ไปถึงไตรมาส2เนี่ย
อะ
มันจะเห็นภาพเงินเฟ้อชัดขึ้นจะเห็นภาพการแข่งขันชัดขึ้นเพราะตอนนี้อย่างผู้นำตลาดอย่าง Advance ก็พูดแล้วว่า สิ่งที่เราทำอยู่ มันไม่สมเหตุสมผลในเรื่องการตั้งราคาหรือการให้อินเทอร์เน็ตมากจนเกินไปสำหรับโปรแค่แบบ120-150 บาท นะครับผมว่า ตรงเนี้ย leader เขานำมาแล้วอยู่ที่ว่า DTAC กับ True จะเริ่มตามหรือเปล่าว่าโปรไหนที่ไม่คุ้มก็ไม่ควรขายเริ่มมีสายบางๆถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวได้ต่อเนื่องกำลังซื้อมีการฟื้นตัวได้ต่อเนื่องก็คือลิงก์กับเงินเฟ้อนะครับมันก็น่าจะ ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะทีเนี้ยพอดีขึ้นเรื่อยๆภาพชัดไตรมาส1ไปจนถึงไตรมาส2ก็คือคิดว่าช่วงกลางปีน่าจะเล่น sector นี้ได้แต่ถ้าถามว่าต้องดูตัวเลขอะไรคือผมว่าเงินเฟ้อคือตัวใหญ่สุดครับ
โอเค เห็น point แล้วคือ point สำคัญที่นอตให้น้ำหนักมากในปีหน้าคือให้ดูเงินเฟ้อเป็นสำคัญเลย ส่วนเรื่องควบไม่ควบเนี่ยดูนอตให้น้ำหนักน้อยลงแล้วใช่ไหม
ใช่
ต่อให้ไม่ควบเนี่ยแต่ถ้าเงินเฟ้อลงก็ยังโอเคใช่ไหม หรือถ้าควบแล้วเงินเฟ้อลงยิ่งโอเค พูดอย่างงี้ได้ไหม
คือเรื่องควบรวมผมจะเล่าเป็น topic แยกกันคือโอเคควบไม่ควบเนี่ย performance มันก็ดีกว่าปีนี้แน่ๆคือมัน turn around แน่ๆคือปีนี้รายได้ลงกำไรลงปีหน้ารายได้ขึ้นกำไรขึ้นก็ไม่ว่าจะควบไม่ควบก็จะเป็นเทรนด์ของ turn around มาเป็น growth อยู่นะครับ
โอเค
แต่ว่าการควบเนี่ยก็คือมันจะหนุนเรื่อง sector view ของเรานั่นแหละว่าทำไมเรามองบวกหรือเป็น positive view เพราะว่าการควบมันจะมีประโยชน์กับ
อะฮะ
earning ได้บ้างก็คือ พอควบกันแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นบัญชีนิดนึงนะครับก็คือทาง True กับ DTAC เขาวางแผนเบื้องต้นว่าเขาจะ write off ไอ้ตัวสินทรัพย์ประมาณ 90,000 ล้าน
ครับ
ซึ่งสินทรัพย์พวกนี้คือโครงข่ายที่มันทับซ้อนกันอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกันแล้วเขามีแผนที่จะเลิกใช้ออกไปบางส่วน
อืม
90,000 ล้านเนี่ยถ้า write off ออกไปได้เนี่ยมันจะเซฟค่าเสื่อมได้ปีหนึ่งประมาณ 4,600 ล้าน
อือฮึ
ใช่ อันนี้ก็จะทำให้ performance ของ Newco เนี่ยเป็นปัจจัยใหญ่เลยที่ทำให้ตัว Newco เมื่อเทียบกับ True DTAC รวมกันในปี 22 เนี่ยการขาดทุนมันจะลดลง ถ้าดูใน paper เนี่ยผมทำขาดทุน
อืม
True และ DTAC รวมกันนะครับในปี 22 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,200 ล้าน แต่ปีหน้าจะขาดทุนเหลือแค่
ครับ
2,900 ยังขาดทุนอยู่แต่ขาดทุนบางลง
อา
เพราะว่าไอ้นี่แหละคือตัว cost saving จากตรงนี้มาช่วยบางส่วน เพราะฉะนั้นการควบรวมก็มีผลกับผลประกอบการเหมือนกันในโดยเฉพาะในทางบัญชีใช่ อันนี้ก็คือจะเห็นว่ามันจะค่อยๆขาดทุนแคบลง
อื
ครับ
มโอเค
ทีนี้ถ้าเรา มาโฟกัสที่ตัวการควบรวมโดยเฉพาะเลยเนี่ย คือ ผมว่าตอนนี้ overhang ของตลาดที่ทำให้ราคามันไม่ค่อย perform ก็คือช่วงตั้งแต่มีเรื่องการฟ้องศาลปกครองมาคนกลัวควบรวม delay นะครับเพราะว่าถ้าสั่งคุ้มครองชั่วคราวเมื่อไหร่คือมันต้องหยุดไปเลยจนกว่าคดีจะมีการพิพากษาออกมา background คร่าวๆคือคดีนี้ก็คือทางสภาองค์กรของผู้บริโภคไปฟ้องศาลปกครองกลาง ว่าขั้นตอนการรับทราบการควบรวมเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายควรยกเลิกคำสั่งกสทช.นะครับทีนี้เนี่ย เรื่องคดีความมีการรับฟ้องไปแล้วตั้งแต่ 15 พฤศจิกาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะพิจารณาว่าจะสั่งคุ้มครองชั่วคราวหรือไม่ ทีนี้ที่เราเขียนใน paper คือไม่สั่งคุ้มครองชั่วคราว
อืม
ปกติเหตุผลของการสั่งคุ้มครองชั่วคราวคือ ถ้าปล่อยให้ควบรวมหรือดำเนินการต่อมันจะมีผลกระทบต่อ Public Interest หรือสาธารณชนและผู้บริโภคเนี่ยในทางลบอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเราต้องสั่งหยุดก่อน อย่างเช่นถ้าสมมติควบรวมแล้วราคาขึ้น option ผู้บริโภคลดลงเนี่ยอย่างเงี้ยก็ควรคุ้มครองชั่วคราว นะครับแต่ผมมองว่าไม่คุ้มครองชั่วคราวเพราะมองว่า True DTAC กสทช. defend ตัวเองได้ว่ามันไม่มีผลลบในระยะสั้นแน่ๆ
อือฮึ
เพราะหนึ่งผู้บริโภคยังมี option เท่าเดิมคือสามารถเข้าไปใน shop แล้วซื้อ แบรนด์มือถือเนี่ย
โยกได้
<laughs> AIS True Move H แล้วก็ DTAC ได้เหมือนเดิมในช่วง 3 ปีแรกเพราะมันอยู่ในมาตรการกสทช.ข้อที่ 2คือราคาคุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะขึ้นราคาเฉลี่ยของสมมติ
ครับ อือฮึ
price per gigabyte หรือ price per minute ก็แล้วแต่เนี่ยราคาเฉลี่ยภาพรวมของตลาดไม่ต้องกังวลว่ามันจะขึ้น เพราะว่ากสทช.มี price control หรือบังคับไว้อยู่แล้วว่าต้องลดราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับ ก็คิดว่า option เท่าเดิมราคาก็คงไม่ขึ้นราคาเฉลี่ยเนี่ยสุดท้ายแล้ว การคุ้มครองชั่วคราวไม่จำเป็นเขาน่าจะ defend ตัวเองได้
อืม
ทีนี้ผมอาจจะขยายความนิดนึงก็คือ คำว่า ราคาไม่ขึ้นอาจจะไม่ได้หมายถึง ARPU นะครับ
ครับ
คือราคาในที่นี้อาจจะเป็น price per gigabyte คือถ้าเรากลับไปย้อนดูในอดีตเนี่ย price per gigabyte หรือ data yield มันลงทุกปีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันลงไม่หนักมากอ่ะ ARPU มันก็พอขึ้นได้คือความหมายก็คือว่า เราอาจจะจ่าย ค่าอินเทอร์เน็ตเท่าเดิมหรือเพิ่มนิดหน่อยแต่สุดท้ายจำนวนกิกที่มันมากขึ้นน่ะ มันก็ทำให้ price per gigabyte ลดลงได้คือโปรเดิมที่จ่ายราคาเท่าเดิมเนี่ย operator สามารถให้ data quota เพิ่มขึ้นจนสุดท้ายราคาต่อ unit มันลงได้
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ก็คือเป็น trick ที่เขาทำมาตลอดแทบจะทุกปีนะครับ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
ใช่
อืม
คืออาจจะ ต้องแยกนิดนึงว่า ARPU กับ Price per Gigabyte อาจจะไม่ใช่เทรนด์เดียวกัน
โอเค
ครับ
อ่ะ very clear เพราะฉะนั้นในมุมของ กลุ่มสื่อสาร telecom เนาะก็เท่าที่ดูนี้ตัวเองให้เรตติ้งซื้อหมดเลยนะ
ครับ
Advance True DTAC ช่วยเรียงลำดับให้น้าหน่อยสิ เพื่อนๆ จะได้แบบ action ตอนไตรมาส2ได้ถูก เตรียมเงินกันแล้วตอนนี้
โอเค โอเคคือผมว่า True DTAC อะมันเป็น short term trading นะครับก็คือเรามองว่าศาลสั่ง
อือฮึ
ไม่ต้องคุ้มครองชั่วคราวตอนเดือนธันวา แล้วก็ภายในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันควบรวมสำเร็จควบรวมสำเร็จในที่นี้คือ Newco เข้ามา list ในตลาด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสหนึ่งอ่ะเราควรจะเริ่มได้ยิน story เกี่ยวกับ Synergy จาก Management Team หรือทีมผู้บริหารของ Newco แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น ธีมของการควบรวม True DTAC เนี่ยมันเล่นได้จนถึงไตรมาสหนึ่ง ถ้าคุณเชื่อเหมือนที่เราเชื่อว่าไม่คุ้มครองชั่วคราว
อ๋อ
มันเล่นได้แค่ถึงไตรมาสหนึ่งแล้วถ้าไตรมาสหนึ่งมี Synergy ประกาศออกมา ราคาตลาด react ไปในทางบวกเลิกเล่น
อะฮะ
เลิกเล่นเพราะ
โอเค
ว่าปีแรกหลังจากควบรวมจะเป็นปีที่อุปสรรคในการปรับโครงสร้างองค์กรค่อนข้างเยอะ
อาใช่
และอย่างที่เราโชว์ให้ดูก็คือมันยัง ขาดทุนอยู่นะ
Write off ใช่
มันยังขาดทุนอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับ Synergy มาก Synergy เนี่ยของจริงกว่าจะมาผมว่าปีที่3อ่ะ
โอเค
Synergy ที่มันจะเป็นกอบเป็นกำก็จะเป็นปีที่3เป็นต้นไปเพราะฉะนั้น ถ้าการประกาศเรื่อง Synergy หรือควบรวมมันทำให้ตลาดตื่นเต้นเมื่อไหร่เนี่ยขายไปก่อน
อืม
เป็นการเล่นสั้นในส่วนของ True และ DTAC นะครับถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากกว่าเราชอบ DTAC มากกว่าเพราะ upside เยอะกว่า
โอเคใช่
ครับ
อา
แต่ top pick เราคือ Advance เพราะเรามองว่าถือไปได้ยาวจนกระทั่งเงินเฟ้อมันลงมาในระดับกรอบปกติที่แบงก์ชาติกำหนดไว้ 1-3% และอย่างที่เรียนไปคือช่วงที่เงินเฟ้อมันชะลอตัวลงแล้วมันต่ำลงเนี่ย Advance ควรจะได้ประโยชน์มากกว่าคนอื่น เพราะว่าถ้าเราไปดูรายได้จากการให้บริการมือถือครับประมาณ 47% น่ะของ Advance น่ะมาจาก Prepaid
เติมเงิน อือฮึเติมเงิน
ในขณะที่ True กับ DTAC เนี่ยมันประมาณ 30 ต้นๆ
ครับ
ซึ่งรายได้ Prepaid มันกำลังซื้อมันแกว่งตามเงินเฟ้อถ้ากำลังซื้อเขาดีขึ้นเขาเติมเงินเยอะขึ้น Advance จะได้ประโยชน์มากกว่าคู่แข่ง นะครับก็เป็นเรื่อง story ว่าปีนี้ Advance Market Share ไหลลงนิดหน่อย ปีหน้าเพิ่มขึ้นนิดหน่อยจากเงินเฟ้อที่ดีขึ้น เราก็เลย
อือฮึ
ชอบ Advance มากกว่า คือถ้าไปดูใน paper จะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการให้บริการภาพรวม หรือได้รายได้จากเฉพาะธุรกิจมือถือเนี่ยเราจะทำ
อือฮึ
Advance โตกว่าทาง Newco ครับ
โอเคอ่ะ very clear นะก็เอาจบเรื่องมือถือไปแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตสั้นๆพอดีเพื่อนๆถามมานะเดี๋ยวบาสรอต่ออยู่ ยังในฝั่งของพวก DIF JASIF ล่ะอ่ะขอสั้นๆตัวละ30วินาที
สั้นๆ คือจริงๆวิว2ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าเราไปที่ DIF ก่อน ผมก็ยังแนะนำซื้ออยู่ Target Price อาจจะปรับลงนิดหน่อยจาก 14.8 เป็น 14.4 พอดีเรา apply house view ไปแล้วว่าต้องใช้ risk free rate ใช้ risk premium อะไรเท่าไหร่ก็ใช้เข้าไปนะครับ 14.4 แล้วก็อาจจะเน้นใน paper นิดนึงว่าราคาที่มันลงมามันน่าจะ price in เรื่องภาษีณหักหน้าที่จ่ายเข้าไปแล้ว
อือฮึ
เพราะว่า DIF เนี่ย สิทธิประโยชน์ทางภาษีเรื่อง withholding tax มันจะหมดอายุณสิ้นปีนี้ เพราะฉะนั้นเงินปันผลไตรมาส 3 ที่ประกาศออกมาจะเป็นไตรมาสสุดท้ายที่ปลอดภาษี
อ๋อ
และพอมันประกาศออกมาปุ๊บกลายเป็นว่าหุ้นมันลงแรงกว่า XD อ่ะหุ้นลงแรงกว่าปันผล คือปันผล
ครับ
26 ตังค์แต่หุ้นลงไป 60 ตังค์เพราะผมคิดว่าส่วนหนึ่งเขากลัวเรื่องภาษีที่ต้องเริ่มจ่ายสำหรับเงินปันผลไตรมาส 4 เป็นต้นไป นะครับผมว่ามัน
อือฮึ
price in ไปแล้วอ่ะคือมันลงเยอะกว่า XD เยอะ ก็เล่นได้ละเล่นได้ละนะครับสำหรับตัว
อือฮึ
DIF
เดี๋ยวนะณราคาตรงนี้มันให้
ส่วน
yield เท่าไรแล้วลูก
ราคาตอนนี้ถ้าเป็น yield คิด yield ตรงๆเลยก็คือประมาณ 7.9%
โอเคล่ะ
นะครับ แต่ถ้าหักภาษีซึ่งจริงๆต้องบอกภาษีมันหุ้นทุกตัวต้องโดนเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขา DIF เพิ่งมาโดนเพราะว่าสิทธิประโยชน์หมดหลังจาก10ปีหลังหักภาษี withholding tax 10% ก็คือเหลือ 7.1
โอเคล่ะ
ก็ยังสูงอยู่ดี ใช่
ถูก แจ๋ว อะซื้อได้แล้วนะ
แล้วก็อายุการเช่ามันก็ยังเหลือยาวอีกประมาณ17ปีโดยเฉลี่ย
สบายลูกโตแล้ว
ครับ
อ้าว
<laughs> โอเค
JASIF อ้าว JASIF อ้าว
JASIF ก็แนะนำขายเหมือนเดิม ราคา target price เหลือ 6.2 นะครับ เหมือนกันก็คือเรามีการปรับแวกเล็กๆน้อยๆแล้ว target price มันก็เลยเปลี่ยนนิดนึง ก็ใน paper อาจจะอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเรายัง confirm view ว่า Advance เนี่ย จะไม่เช่าต่อหลังมกรา2032 อันนี้อาจจะมีเสริมให้ใน paper ด้วยว่าตัว Advance เองก็พูดนะตอนกลางเดือนพฤศจิกาว่า ถ้าสัญญาเช่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเขาไม่คิดจะเช่าต่อคือเขา confirm view ที่เราพยายามจะสื่อมาตลอดนะครับอันนี้ก็อธิบายว่า ไม่เช่าต่อเพราะว่าค่าก่อสร้างมันค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับค่าเช่า นะครับก็ประมาณนั้นครับ
อืม อ๋อโอเคแล้ว yield ของ JASIF ตอนเนี้ย บน paper คือ 11.4 เอ๊ะมันก็ดูดึงดูด
ปีนี้ 11.4
มากพอนะ
ปีหน้า 11.8
จากนั้น
คือแต่ว่า yield ระยะสั้นมันดูสูงมากนะครับแต่ว่าอายุเฉลี่ยของสัญญาเช่ามันเหลือประมาณ8ปี
3 ปีใช่ไหม สั้นไปเนาะ
เหลือประมาณ8ปีใช่เราก็เลยแนะนำขายครับแต่อย่างที่เคยเรียนไปตลอดก็คือว่าราคาเป้าหมายของเราเนี่ย 6.2 มันคือปลายปีหน้าเนาะ
ครับ
ซึ่งทุกครั้งที่มันมีการ รับเงินปันผลไปอะตามทฤษฎีแล้วอะ JASIF และ DIF ด้วยอะราคา
อือฮึ
เป้าหมายมันควรจะค่อยๆถอยลงเพราะว่าอายุสัญญาเช่ามันจำกัด ในสมมติฐานของเรา ทั้งคู่อะเป้าหมายต้องค่อยๆไหลลงเพียงแต่ว่าตอนนี้ DIF มันให้ upside มากพอที่เราจะแนะนำซื้อได้ครับ
ใช่ไหม DF อีก 18 ปี
ครับ
เจ้าหนี้อีก 8 ปีอ่ะเห็นไหม
ครับ
ต่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ
โอเค
ใช่
very clear มากน้องน็อตยอดเยี่ยมนะ
ครับ
ยังไงเพื่อนๆไปอ่านบทความฉบับเต็มได้นะ ยอดเยี่ยมเลยรายละเอียดเพียบนะครับ บนเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน Maybank Invest นะ วันนี้ขอบคุณน้องน็อตวสุมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ